คุณกล้าพอที่จะประสบความสำเร็จแล้วหรือยังโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ความคิดสร้างสรรค์จะต้องใช้ความกล้าหาญที่มากเพียงพอ จึงทำให้ความคิดของคุณไปสู่ความสำเร็จ คุณจะต้องโดนเสียงหัวเราะจากคนรอบข้าง โดนคำดูถูกถากถางและวิพากษ์วิจารณ์มันมากมาย คุณจะต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำเองอย่างมั่นใจว่าเป็นสิ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้ และเป็นสิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่ความภาคภูมิใจ ความกล้าของคุณจะต้องมีประสบการณ์ที่มากเพียงพอ และคุณจะต้องทำการบ้านมาอย่างพอสมควร ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันใช่ และคุณสามารถที่จะนำพาและโน้มน้าวคนอื่นไปสู่ความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกัน คุณต้องกล้าคิด คุณต้องกล้าทำ คุณต้องกล้าผ่ากฎเกณฑ์ต่างๆ ที่มันอยู่บนโลกใบนี้ จึงเกิดความคิดแบบใหม่ จากนั้นคุณจึงกล้าที่จะนำเสนอและกล้าพิสูจน์กับมัน เมื่อผลมันจะออกมาอย่างไร คุณจะต้องรับให้ได้ทั้งข้อดีและข้อเสียที่มันกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะต้องยอมรับ และกล้าที่จะปรับปรุงมันอย่างความห้าวหาญ และสิ่งต่างๆ เหล่านี้จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในระดับต่อไปอย่างแน่นอน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ